นี่นะผมอยู่กับแก๊งโพธิ์ดำนะแต่อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนก่อตั้งแก๊งโพธิ์ดำ
เสื้อแบบนั้นสีขาวเลยสกรีนเขาเอาออกบล็อกเองไงทำไปเป็นรูปใบโพธิ์ใหญ่เลยหลังๆแล้วเขียนว่าโพธิ์ดำใช่ใช่
แต่น่าจะสีนะ ทำเลย
เรานึกว่าให้ฟรีโถเก็บคนละ100โอ้โหแกมีนี่จริงๆแล้วเป็นคนมี moment น่ารักน่ารักนะแก
อืม
จริงมี moment น่ารักแบบ
ยังไงอย่างเช่น
จีบสาวจีบอะไรผมเปียนะผมเปียนะ
ผมเปีย หักผมเปีย
ผมเปียนะผมแกะเราถืออย่างนี้เลยบอกแกะหันหน้าไปมาเยอะ
อืม
แกะโอ้โหมาเต็มเลย
เออ
แต่ไอ้พวกพอไอ้พวกนั้นเนี่ยมาผมคนแรกเลยที่โดน
อืม
ผมมาตายประมาณ3 รอบนะ
อืม
พอโดนแทงเสร็จปุ๊บผมหยุดหายใจเลยแล้วเขาปั๊มผมขึ้นมา
มากันนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่นะคะเขากำลังระลึกถึงความหลังกัน
ครับ
ผมอะคุ้นหน้าอยู่ที่ตั้งแต่เห็นออกรายการเห็นไอ้นี่
แล้วก็ผมก็มามีเรื่องไงนี่ไงพวก
ผมจะปล่อยเตี้ยเพิ่งย้าย
แวร์
ไม่ใช่แหวใช่ไหม
มามั้ง
บอแวร์
เพิ่ง
<laughs> แต่ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ย้าย
คือไม่ได้ไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรวันนั้นไปเตะบอลก็ไปเจอที่ว่าของหลังอะงานหลังอะผมก็ไปมาก็ไปเจอก็ไม่มีอะไรก็ไม่เฉยๆ
ยุคยายุคโทรศัพท์กำลังแรงนั้น
เขาเดินออกมาจากหลังบ้านเนี่ยตอนที่เขาโดน
ผมกับแสงกับแก่ก็มาดันผมอยู่ด้วยไงพอเก็บตัวเก็บหนี้เก็บอะไรพวกเนี้ยผมก็ทำเก็บหนี้เก็บตลอดแล้วจังหวะมันผมไปพลาดเมาเลยนะเมาเหมือนแก่
อืม
เมาทีนี้ปุ๊บมันลองจังหวะมันร้อยเราอยู่คนเดียว
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่า
พอเราอยู่คนเดียวเสร็จปุ๊บแม่งมาจากข้างหลังมา6-7 คนอะมาถึงเหล็กมันโดนหลังเราไง
มาลุมแทง
อืม
แม่งทั้งฟันเนี่ยบูทั้งฟันผมทั้งเลยเนี่ยแผลทั้งฟันแผลนี่แผลฟันเนี่ย
อืม
นะ
อืมไหน อุ้ยเนื้อหายไปเลยอะ
ได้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 
แล้วนี้
เนื้อหายไปเลยอะ
แผลนี้ก็โดนแทงเข้าปอด
อือหือ
เนี่ย
น
นี่แหละใหญ่ด้วย
ี่
นี่
อันนี้มีสองคม
โอ้โห
อืม
มีสองคมนี่ชายโครงนี่
นี่กะฝังเลยอ่ะ
ก็คือว่า
ใช่ใช่กะตายอ่ะ
ตายอ่ะ
กะฝัง
จะปาดคอ
เพราะว่าวันนั้น
เลย
ไงจะปาด
อะกะยังไง
ปาดคอ
คอไง
กะเจ็บอยู่แล้ว
เหรอ
คือว่าสุดท้ายมันจับคอผมมันจะปาดเนี่ยพอจะปาดเสร็จปุ๊บกูหน้าเป่ามาแม่งทิ้งผมเลยแล้วแม่งเขาวิ่งเข้าฝ่ายเลย
อืม
เพื่อมอบพอหลังจากผมไปปุ๊บบ้านผมไปแก้ตายไปคน
ใช่ ตายไปคนหนึ่งผมอยู่ในเหตุการณ์หมดทุกอย่าง
อืม
เหรอ
ตายไปคน
ใช่
ฝั่ง
เพราะ
อืม
เขาใช่
บ้านมันโดนแทง
ฮะฝั่งเขาตายไปคนอย่างนี้เล่าไว้ผมเล่าไม่ละเอียดหรอกแค่ว่าเป็นอุทาหรณ์ไงว่าเกเรแล้วแบบว่าจุดจบ
ฝั่งเขาใช่
ไปเที่ยว
มันก็มีสองอย่างผมออกมาได้ปี64เอง
ที่เอามารอบนั้นเหรอ
อ๋อเพิ่งออกมา
ใช่ใช่ผม
พี่เป็นแบบนี้นานเนี่ยคะ
อยู่ได้
ปีมัน
ไป
ประมาณ
เป็นมา10 ปีแล้วผมเป็นปี
ปล่อยที่ไหนไม่ได้ปล่อยไปหนุ่ม
อ๋ อ
55 ผมเป็นก่อน
ไปต่อ
โดนอุ้มไปคลองไผ่อ่ะ
แล้วแกก็โทรมา
ย้ายไปคลองไผ่
อืม
บอกว่าไม่ระมัดระวังตัวเลยเพื่อนเป็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้เพื่อนต้องระวังตัวแล้ว
ก็ ไปเจอพี่ไหว ไปเจอพี่
อันนี้เขากำลังระลึกถึงอดีตก่อนเขากันอยู่นะคะ
ออกจากวัยหนุ่ม 53
ใช่
ถูกไหม
คือโดนอุ้มจากวัยหนุ่มไป
อ่า
คลองไผ่ปี53
อ่า
แล้วก็ไปอยู่
นั่นแหละก่อนน้ำท่วม
ก็ไปดิ
ใช่
ไม่มีพ่อนะ
แล้วผมวนไปแดนหนึ่งอีกรอบนึง
อ๋อเหรอ
ผมไปแดนหนึ่งอีกรอบนึง
นี่นะคะก็ยังระลึกความหลังไม่จบนะ
ยังไม่จบ ป้ากันเลยทั้งไง
พี่เจอโค้กนานไหมคะ
เป็นเดือนแล้วมั้ง
เป็นเดือนเป็นเดือน
เจอกันเป็นเดือนแล้วก็
เดือนได้เตะบอลอยู่
โหก็จะโดนย้ายแหละ
มีจ่าเนี่ยแหละจ่าแหละที่ผมต่อหมึกไงข้ามแดนมาปุ๊บแล้วก็บุหรี่โยนมาตอนย้ายแดนคือขี้เกียจเขียนเสนอไงให้แม่งโยนมาโยน
ใช่
ก่อนผมอยู่แดน5อยู่พวกพี่คิงพวกจานปาน
มา นี่ผมมาจากพี่คิงไง
ตอนหลังมาตอนแรกอ่ะผมอยู่ในเด็กบ้านเขาแต่เขาให้ผมแยกผมอยู่จานปาน อยู่กับพวกแท็กซี่พวกอะไรพวกเนี้ยพวกไอ้ตอมเคแล้วเนี้ยเราย้ายจากชลบุรีไป20 คน
แล้วสรุปแล้วนี่นะผมอยู่กับแก๊งโพธิ์ดำนะแต่ แต่อยากจะรู้ว่าใครเป็นคนก่อตั้งแก๊งโพธิ์ดำ
แก๊งโพธิ์ดำมันจริงๆมันยังไม่มีใครก่อตั้งเราก็คือไปนั่งกินเหล้าบ้านแสนกันไปนั่งกินเหล้าบ้านแสนราชสีห์เนี่ยแหละไปนั่งกินเหล้าบ้านเขาไปรวมตัวนั่งร้องเพลงหยิบกีตาร์นั่งกินเหล้ากันแล้วทีเนี้ยชลบุรีมันก็มีซุ้มแบบซุ้มเยอะอะไรเงี้ยปักกัดปาตีนปะบูหมดบอลไกลแล้วเนี่ยเยอะนะแต่เราไม่มีซุ้มแต่เมื่อจังหวะนั่งกินเหล้าใต้ต้นโพต้นพอดีอ่ะ
บ้านแสน อืม อ่า อืม อ่าฮะ ย้อนไปกี่ปีตอนนี้
20 ปีได้แล้วมั้ง
โอ้ย้อนไปเมื่อปี 44อ่ะ
ปี 44 อ่ะ
สี่สี่ยี่สิบปี
ปี 44อ่ะ 20 ปีพอดีอ่ะเริ่มก่อตั้งมาแล้วก็ไปมารอบใบโพนะ
เออ
เนี่ยมันใบโพไม่ใช่เป็นใบโพแล้วแบบ
ใบโพน่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดต้องรอแสงดูแสงทีข่าวว่า
ไม่สวย
อืม
ผมว่าผมจำไม่ผิดถ้าชื่อใบโพใบโพมาไม่สวย
ไม่สวย
ไปเลยรอดโพ
แก๊งใบโพไม่
ไปรอดโพดำ
ยังไม่เข้าหู
เข้าไม่เข้า
ไปรอดโพดำโพดำนี้เสร็จปุ๊บแหมคนต้นคิดก็ออกคำเสื้อดิ
อืม
คำเสื้อเสร็จปุ๊บคำเสื้อแขนยาวเลยสีขาวแบบเสื้
แสนอะนะ
อหลวงอ่ะเสื้อที่เราซื้อหน้าเรือนจำเห็นนะ
อ่า
เป็นเสื้อแบบนั้นสีขาวเลยสกรีนเขาเอาออกบล็อกเองไงทำใบเป็นรูปใบโพใหญ่เลยหลังๆแล้วเขียนโพดำใช่ใช่
แสนราชสีห์นะทำเลย
เรานึกว่าให้ฟรีโถเก็บคนละร้อย โอ้ เขาบอกว่าเนี่ยมึงเอาทำมาใครจะเอาเสื้อคนละร้อย โอ้ แล้วสมัยนั้นตังร้อยนึงแม่งก็สูงนะ
ร้อยหนึ่งแพงนะเมื่อก่อนเลยร้อยหนึ่งอะ
แพงนะ
เออตอนนี้ไม่มาพูดได้ตอนนี้ไม่มา
ตอนนี้ยังไม่มาเผาก่อน
ยังไม่มาพูดได้
แบบพวกพี่เป็นเพื่อนกันมาโหกี่ปีแล้วคะเนี่ย
เป็น เมื่อปีเราคบกันมาปี44อ่ะ
44ปี
ปี
อืม
44
44แต่เตี้ยผมก็เจอกันมาตั้งนานตอนต่อยมวยด้วยกัน
อืม
ต่อยมวยอยู่คนละค่ายแต่ทัวร์อยู่
แล้วอาจารย์แก่
การแก่อยู่บ้านเดียวผมเลย
เป็นเพื่อนกันไหมเป็นเพื่อนกันไหม
เป็นเพื่อนมาแต่อนุบาลอ่ะ
โอ้โหย
แกมีนี่จริงๆแล้วเป็นคนมี moment น่ารักน่ารักนะแก
อืม
จริงมี moment น่ารักแบบ
ยังไงอย่างเช่น
เอ้ยผมเปีย
จีบสาวจีบอะไรผมเปียนะผมเปียนะผม
ผมเปียผมเปีย
ถักผมเปีย
โอ้ผมเปียนะผมแกะเนี่ยผม
เออ
เด็กๆอะเด็กๆอะผมแก่
เคยผมแกะเนี่ยสองข้างไปเรียนผมก็จับดึงหัวเล่นประจำแล้วก็วิ่งหนีมัน
เออ
ก็ไม่ชอบอะไรเตะผม
เออ
พอแล้วแกะบอกว่าเมื่อก่อนนี้ผมไม่ปั่นจักรยานแค่ธรรมดาผมก็หรูแล้วนะโหถ้าแกะไม่ได้นะจักรยานมี
อืม
chopper เลย
แน่
มีถังด้วยมีเบาะอานหลังด้วยปั่นจักรยานไอ้เหี้ยนี่เด็กมันเหี้ยอะไรวะเนี่ยเหี้ยวิ่งวิ่งไปดึงเปียแม่งเลยแล้ววิ่งหนีมัน
อืม เออเหรออ๋อคือถักเปียตลอดเลยเหรอ
แม่งเวียงทิ้งจักรยานถักเปีย ใช่ใช่เป็นเปียโก้ตรงนี้ไงแกะไง
โอ้
เออเปียโก้เปียโก้อ๋อถึงเรียกแกะอ๋อ
เขาเรียกแกะไงเขาเรียกแกะ ใช่ใช่
แก่
ก็คือว่ามาจากตรงนี้แหละ
มาจากตรงนี้เลยเพราะ
ใช่ใช่
ผูกแกะมัดแกะมาอ่ะ
ว่าแกะเป็นคนเลี้ยงแกะ
ใช่ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนอะคนสมัยก่อนอะ
เขาออกลูกมาเขาจะ
ใช่เขา จะ
ให้ดื้อหรืออะไรก็ไป
ใช่มัดแกะมัดโกะอะไรทำจงทำจุกอะไรเงี้ยคนสมัยก่อนอะเด็กๆอะ
กันดื้อกันดื้อ กันดื้อสมัยก่อนกันดื้อ
กันดื้อแต่โหโตมาดื้อชิบหาย
ดื้อชิบหายไม่อยู่มัดมันก็ไม่อยู่
เอาไม่อยู่
เฮ้ย ผมจริงว่าผมมีแผลอยู่แผลนึงแกะแต่ไปด้วยกันนะ
อืม
ไปด้วยกันสมัยตอนจบป.6 ม.2 มาไม่จบมผมไม่จบม.2 แต่ขอเรียนมาขอเรียนถาพระช่างที่ตรงนี้เองหน้าบ้านนี้เองถาพระช่างเด็กคอมรูจะมี6คน6คนก็คือช่างกัน2คน2คนแกะจะอยู่ช่างยนต์
อืมอืม อ่า อืม
ผมอยู่ช่างเชื่อมเพื่อนผมอยู่ช่างยนต์ไอ้ช่างกลนะ
อืม อืม
ก็ไปเรียนกันแต่งเท้าเปิดเสียงตัวแบบเทคนิคเลยแบบแต่งตัวเทคนิคเลยแกะก็กวนตีนอ่ะพูดถึงก็กวนตีนนะเด็กอ่ะ
อ่า ตั้งแต่เด็กแล้ว
แล้วจังหวะมาเที่ยวเหลิมไทยเนี่ยเที่ยวเหลิมไทยตอนนั้นก่อนหน้านั้นจะมีเรื่องกับเด็กช่างอื่นนะ
อืม
มีเรื่องเด็กช่างอื่นแล้วผมไปเที่ยวเหลิมไทยกันไปเที่ยวเหลิมไทยเสร็จปุ๊บไปกัน6คนช่วงหนังอนาคอนด้ากำลังเปิดใหม่เลย
โอ้
ไปดูหนังกันเสร็จปุ๊บออกมามีเด็ก
ภาคแรกๆนะภาคแรกเลย
ภาคแรกครั้งแรกเลยเด็กจากแปดริ้วมามั่งมากันอยู่มา20คน
อืม อืม
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเด็กใส่ชุดช็อปมาเลยกำลังเดินขึ้นกระไดเลื่อนเลยผมก็กำลังลงกับแกะ6คน
อืม หกคน
ลงปุ๊บแกะหันหลังไปอุ้ยมาเต็มเลย
อืม
ทำท่านี้เลยจริงๆนี่ทำท่านี้เลย
<laughs> คือว่าต้อนรับตีนเลยอ่ะใช่ไหมใช่ไหม
อุ้ย เขาคิดว่าบ้านตัวเองอะ ตอนรุดไปเนี่ยไปแค่6
<laughs>
คน
เออท่าเรียกเขาเรียกว่าท่าเอาอย่าท่าเรียกตีน
นี่
ตีนเลยรับตีน
เลยโอ้ยมากันเยอะเลยเหรออย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มาเยอะเลยแล้วหันหน้าไปหาเขาแล้วเราก็หันหลังอยู่คนสุดท้ายเลยเราไปกับเด็กไงเราถืออย่างนี้เลยบอกแกหันหน้าไปมาเยอะแกโอ้โหมาเต็มเลย
อืม อ่า อืม เออ
แต่ไอ้พวกนั้นเนี่ยมาผมคนแรกเลยที่โดน
อืม
คือบาทาเต็มเท้าหลังผมเลยกลางหลังผมถลาไปแกะก็คือหายวิ่งกันต่างคนต่างวิ่งกันเพราะแม่งมีทั้งมีดทั้งปืนออกมาหมดเลย
โอ้โห
แม่งก็พายกระเป๋ามาหวิ่งแม่งเปิดเป้มาแม่งล่อมีดฟ้าแม่งวิ่งไล่ฟันผมอ่ะผมเห็นปุ๊บผมก็ทิ้งเลยผมก็วิ่งเลยแฟนเฟิร์นผมทิ้งหมดเลย
อืม อืม
ถือนี่ด้วย
ก็ไปต่างคนต่างวิ่งหนีอ่ะก็คือ
โอ้ แล้ว แล้วแกะล่ะแกะ
แกก็หายไปไหนก็ไม่รู้ อันนี้ไม่ได้เผานะไม่ได้เผาจริงคือว่า
เออ เออ
เดี๋ยววันนี้พี่แก
ต
เอออันนี้
ไปหาแน่
อนวัยรุ่น
เออสมัยหนึ่งสมัยหนึ่ง
คือแผลนี้ผมจำได้เลยมีเพื่อนผมยังมีชีวิตอยู่เลยเพื่อนผมโดนฟันในคนหนึ่งฝังใจอยู่กับแกมาก
เออ นี่
ป่วยกูเกือบตายอ่ะ
ขออีกรอบไหมทำยังไง
นี่ไง
อุ้ยมาเต็ม
เต็มเลยอะมาเต็มเป้เลยอะตีเตินมาเต็มเลย
เต็มเลยตีน มาเต็ม ไม่ได้ดูเลยว่าเขาจะมาแก้แผลอะไรก็คือไปเหมือนไปเล้าก็แล้วก็หาชุดช็อปนี้อยู่แล้ว
เออคือถ้าวันนั้นอะคือเลื่อนไปเนี่ยสวนกันมันเฉยๆอะก็เฉยๆก็จบเขาไม่เล่น
ร้าน ก็เดินไปจบแล้ว จบกลับบ้านนอนตีขิมได้สบายเลยถูกโอ้ยมาเต็มเลย
ถูกไหม อืม
แล้วมีเรื่องบูบูกับพี่แสงข้างนอก
นี่ พี่แสนเราอ่ะ
ก็ต้องเนี่ยไปแผลที่ยิงเนี่ยให้เขาเล่าก่อนดีกว่าให้เขาเล่าก่อนเดี๋ยวไปเล่าไม่
เออ
โอบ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 
ตรงกัน
ไม่แล้วแสน
เออโอบ
คำว่าแสนราชสีห์นี่เพราะมีคนเคยถามนะมาจากคมแฝกเปล่า
ก่อน
ไหนผมอยากรู้
มาจากเรื่องนั้นนั่นแหละน่าจะมาจากเรื่องนั้นเนี่ยมาจากเรื่องคมแฝกว่าไอ้ณัฐวุฒิสกิจใจนะน่าจะ
เออมาจากเรื่องหนังเรื่องนั้นช่องสามอ่ะ
แต่ว่าที่ได้ยินมาทีแรกอะเขาเรียกกันว่า10
มาจาก
หมื่น
10 หมื่น
10 หมื่น
เขาเรียกกัน10 หมื่นอยู่ข้างในเขาเรียก10 หมื่น
เพราะว่า
ก็
แสนไง10 หมื่นก็แสนพอดีไง
อ๋อ แปลว่าแสนเออ
อ๋อ
ใช่
ใช่ใช่ใช่10 หมื่นแปลว่าแสน
เขาเรียก10 หมื่นแล้วก็ไปมาคือว่าไงเขาเลยกลายเป็นราชสีห์
ยานี้เลย
แล้วพวกพี่อยู่ด้วยกันไหมคะ
ก็คือว่าติดคุกไปก็แยกย้ายกันไปแต่ถามว่าส่งเสียกันอยู่ไหมส่งเสียทุกคนไม่ว่าแกะก็ส่งเสียผมนะทางนะต๋องมาส่งเสียส่งคณะนัดให้ตามเวลามีหนี้เป็นหนี้เป็นสินข้างในเนี่ยก็โทรมาจบหนี้จบเลยให้ผม
คนชื่อต๋องเนี่ยผมได้ยินมานานแล้วคือ
ต๋องเพื่อนผมตั้งแต่เด็กไง
คอยส่งอยู่ข้างนอกคอยเดินเกมคอย
ต๋องมันคือว่าเอาง่ายๆ คอยเดินเกมนอก
ดูว่าเพื่อนอยู่ไหนอะไรไงก็คือว่า
ใช่ใช่คอยส่งเสียหมด
รับคำสั่งจากอาจารย์แกะมาอีกทีใช่ไหม
แกะใช่ใช่ใช่
ใช่
แต่
แล้วก็เป็น
ใช่ใช่
เขาไม่เคยติดเหรอคะ
ตัวเดินเรื่อง
ใช่
เป็นคนเดินเรื่องหมดทุก
เขาไม่เคยติดคุกเหรอ
ไม่เคยแล้วมันมีอีก
อย่าง
moment หลาย moment ที่อารมณ์เขาแบบส่อแววแบบกูต้องดื้อมันมีอีกหลายๆ moment นะ
เออ
อ่า
คือผมจริงผมไม่อยากเล่าเรื่องไอ้กูว่าเรื่องแกะผมแต่ผมคุยกับญาติเขาเนี่ยผมขอเล่าเรื่องนอกเลยไหมผมบอกเรื่องนอกก็เล่าได้
อื
ไม่ใช่งั้นเดี๋ยว
เรื่องแกะนะ
ม
เอาเขามาเล่าเองแล้วกัน
รอ
เฮ้ย
โอ้ย
แกะผมไม่ได้เล่าโม้เลยผมเล่าเรื่องจริงเอาไว้
<laughs>
คือ
มีเมื่อก่อนนี่มีป๊อปอยู่คันป๊อป3 เกียร์นะ
อืม
โอ้ยโครงเหลืองเลยกูไม่มีรถตั้งนะ
ชาลีอะป๊อปชาลีอะ
ป๊อปชาลีอะกูว่าลองมึงมาขี่เล่นนะรอบกลายเป็นวิบากเฉยเลยนะ พ่อไบค์เลยนะ
อืม
แล้วที่ขี่มานั่งผมนั่งก็อยู่ประมาณ 6-7 คนนั่งซุ้มเนี่ยนั่งที่ซุ้มหน้าบ้านเขาเนี่ยนั่งซุ้มแล้วก็ขี่มาเหมือนว่าคอเขาจะมาผมก็จะไปไป
อืม
ก็คือแบบเริ่มแบบเว้ยแกมึงไม่ค่อยเฟี้ยวแล้วเริ่มไปแล้วแม่งทำไงด้วยแม่งถือแม่งขี่กลับไปบ้านเสร็จปุ๊บผมมีต๋องมีป้าหุยมีบ๊อบบี้มีอะไรนั่งกันอยู่เนี่ยที่เราโตด้วยกันเลยนะ
เออ อืม
ก็ขี่กลับไปบ้านมองดูมันจะมาตอนไหนวะเนี่ยพอมาเสร็จปุ๊บแม่งมาถึงแม่งจอดเลยแม่งเอาขวด เฟี้ยงเลยปังปังปังเอาขวดเฟี้ยงแตกหน้าถนนหมดเลยผมก็ตกใจผมอะไรของมึงวะเนี่ย
เออ เออแล้วเพี้ยงทำไมอ่ะ
มันบอกมึงไม่คุยกับกู
อืม
ไอ้ห่า เวลาไปนอนบ้านเขาไปอยู่ไปกินนอนบ้านเขาอะเสิร์ฟข้าวดีนะ
อืม
คือมึงอย่าไปไหนเนี่ยมึงอยู่กับกูเนี่ย
อืม
คือมันเหมือนเหงาอะ
ใช่แสดงว่าจานแกะนี่เป็นคนที่แบบว่าติดเพื่อนชอบอยู่กับเพื่อนมา
รักจริงรัก
รัก
กรัก
จริง
จริง
เพื่อน
ก็มานอนอยู่บ้านผมมาเป็นเดือนแหละ
อืม
กินนอนอยู่ด้วยกันเป็นเดือนแล้วตอนนั้นผมเล่นยาไง
อืม
ติดยาอะไรเงี้ยผมบอก
จานแกะเล่นไหม
จานแกไม่เล่น
เล่นแกะไม่เล่นแกะไม่เล่นแกะไม่เล่นยา
ไม่เล่นเลยกินเบียร์กินเหล้าอย่างเดียว
อืม
แล้วพอนี่ปุ๊บเขาบอกจานแรงหงุดหงิดเกินไม่มียาสูบเหรอบอกหาไม่ได้เลยตังค์ก็ไม่มี
อืม
พวกบอกมาไปเดี๋ยวไปด้วยกันนู่นพาลงแถวบ้านไปถึงไอ้มันจะมีแบบว่าเขามาจอดรถแล้วก็เดินขึ้นสะพานไปป่ะลงแววยาแล้วก็เดินลงมาพวกล่อปืนไปจี้เขางั้นนะ
อืม
จี้เอายา
<laughs> เพื่อเอาให้เรา
ผมก็ยืนงงอะทำอะไรวะเขาบอกเนี่ยเพื่อนได้มาแล้วเนี่ยเป็นถุงเลย
อืม
รอเป็นถุงเลยแถวแถวหัวหินเนี่ยรอจี้เอายามาให้เราก็งงเลยว่าอะไรของเขาวะนะ
เออ
รักจริง
อืม
เมื่อก่อนลงไปกินนอนกินอะไรแม่ผมก็รักนะซื้อข้าวซื้ออะไรให้กินนะตอนนั้นจะหนีคดีแล้วคือจะหนีคดีที่ว่าทำกันไว้แหละแล้วก็มานอนขุกกันอยู่เพื่อรอเวลาพอเขาโทรมาก็จะไปอยู่ตามเกาะมั่งไปอะไรแบบนี้ไง
อืม
แม่แกให้แกมามอบเพราะว่าตำรวจมันบีบบอกว่าไปโทรบอกว่าถ้าไม่มอบก็ตาย
อืม
ก็มอบกับผมเนี่ยวันเดียวนะ
ก็เลยมามอบไอ้เตี้ยเพราะตำรวจมันล้อมบ้านหมดแล้วมันเฝ้าตลอดเลยมันตั้งด่านเฝ้าตลอดเลยก็บอกว่าจับตายเนี่ยเพื่อนผมอะสองคนกับไอ้โก้ไอ้หวังโดนยิงวิสามันแสนนั่งเผาน่าจะแล้วร้อยก็เล่าอ่ะ
อืม
เออ
นี่นะช่วงก็นี่คืออันนี้ก็คือว่าช่วงเผากันนะ
เผา
ช่วงเผ
คือว่า
เผา
าร้อยก็เล่าอ่ะ
คือรอช่วงเวลาที่รอเขามานะครับรอเขา
อยากเผาแสนมาก
ที่ว่าก่อนจะโดนจับเนี่ยร้อยก็เล่า
มา
เหมือนซามูไหม
ได้อยู่
ต้องน่าจะได้อยู่เพราะผมรับงานตลอดสมมุติว่าคนโตต่างคุกเก่าคุกใหญ่ๆเนี่ยโทรมาเก็บชลบุรีไม่ได้
เพราะว่าดูแผลที่หน้ามั่งแขนมั่ง
อืม
เก็บชลบุรีไม่ได้ก็โทรหาผมหลายๆคนแล้วอย่างที่โหน่งเนี่ยโทรมาหาผมเนี่ย ที่โหน่งโทรมาบอกมึงเก็บไอ้นี่กูหน่อยเนี่ยกูขี้เกียจแล้ววะกูขี้เกียจตามมาบอกที่ได้ผมได้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ผมเก็บได้คนละครึ่งกู เอาผมก็ไปเลย
อืม
อย่างพี่ลุงทิพย์ทำมีไม้เนี่ยโทรมาหาผมมึงเก็บได้แล้วไปเลยผมก็รับจ้างเก็บตลอดเลยเพราะผมไม่สนใจในบ้านผมก็มีผมก็ไม่สนใจใครจะได้
อืม อืม เออ
ผมก็รอหมดเลยผมก็แทงผมให้น้องผมไปรับจบ
อืม
ผมแทงมาไม่รู้กี่คนเอายาผมไปมือไหนรับยาไปมือนี้ไหมผมกลางเลย
อืม
กลางเสร็จผมล่อเหล็กแทงเลยแทงมือทะลุเลย
อืม
ก็มึงอยากเอายากูไปกูขายยากูต้องการตังค์มึงเอายากูไปเสพ
เออ
แล้วมึงไม่ให้กูมึงมองข้ามกูแล้วเห็นไหมมึงเอามือไหนรับยามือนี้ครับพี่เอาแล้วมาผมแทงเลย
อืม อืม อืม
แทงทะลุเลยผมว่าเนี่ยเก็บเงินผมไล่เก็บหมดนะเพราะว่าผมเก็บแล้วผมเก็บได้
อืม
ผมไม่รู้ว่าผมอันนี้มันเป็นซามูหรือเป็นอะไรผมไม่รู้แต่ผมว่าชอบเก็บตังค์
อันนี้ย้อนไปตอน
ตอนเนี่ยตอนก่อนจะโดนแทงอะ
ก่อนจะโดนแทง
แต่น่ะโดนแทงเขานี่เข้าคอแต่ว่าติดเสื้อทหารบ้างถ้าเขาเล่านะจะใช่อ่ะติดเสื้อตอนนั้น
อ๋อ แทงเข้าคอ อืม เรื่องนี้ที่ไหนนะที่ลาดยาว
ลาดยาว แล้วก็
คนที่แทงอะเป็นไง
ลงมาพอนี่ก็โดนฟันมั่งประจวบเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนฟันเข้าตรงเนี้ยพอแล้วก็กิ้งตกน้ำไปหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อืม อ่า
แล้วลุกขึ้นมาก็แบบเหมือนท่องมนต์อ่ะ
ท่องคาถา
ใช่
โอ้โห
แล้วก็ ถือเหล็ก
ลุกขึ้นสู้ต่อ
ใช่
เฮ้ย
โอ้ย
เรื่องจริงเพราะที่เขาเล่ามา
แล้วคือว่า เขาเก่งเพราะคาถาหรือว่าเพราะใจเขา
เขาคิดเองเปล่า
น่าจะ <laughs> ใจมั้งน่าจะใจแล้วเพราะว่าชั่วโมงนั้นน่ะ
ก็น่าจะคิดเองแล้วบวกกับใจเนี่ยเพราะว่าข้างในกูผมไม่เชื่อว่ามีของคาถาอยู่ไงอยู่ที่ความศรัทธาแล้วแบบตัวเองมันมีใจด้วยไง
ผมว่าทางประจวบที่ได้ยินมาน่าจะอยู่กับพวกป่ารอ
อืม
ชุดนั้นน่าจะอยู่พวกป่ารอเรื่องบ่อนนี่แหละมันจะเป็นเรื่องบ่อน
อืมเรื่องสัมปทานบ่อน
ใช่ของเขาก็ของพวกแกะพวกแสนเขาอยู่ข้างบนเขาทำบ่อนข้างบนหรือข้างล่างนี่แหละ
แต่เรื่องแสนนี่เขาเรื่องผู้หญิงเขาสุดยอด
รอ
ผมมีลูกน้องผู้หญิงไม่ได้
เสร็จหมด
เด็กก็อยู่ในคุกจะทำอะไรได้
เออ
ก็โทรคุยกันวางงานวางอะไรประมาณนี้
เออ
ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
อะไรมาเอาของให้ทำไง
พี่บอก เดี๋ยวกูโดนด่า
<laughs>
เดี๋ยวหาเอาเผาแรงเรื่องนี้เด็กรับงานกูปวดหัวยิบหาย
เออ
แต่ได้มาเยอะผมได้จากเขาเยอะเขาตอนหลังผมติดหนี้เขาอยู่เป็นล้านเขายังยกให้ผมเลย แสนอะผมเบิกงานเบิกอะไรมาอันนี้พูดมันเรื่องผ่านมาแล้วนะ
อืม
เรื่องผ่านมาแล้วกาลครั้งหนึ่ง
ก็เบิกงานมาแล้วผมปกติผมจะพกสมุดบัญชีป่ะ
ครับ
ผมก็เก็บหนี้กี่แสนกี่แสนมีใครบ้างไงบ้างเงี้ยแล้วผมก็ต้องโอนเงินให้เขาเคลียร์ไปมาโดนแทงไม่เชื่อแต่ลืมหมดเลยว่ากูใครเป็นหนี้กูบ้างวะ
อืม รอ
ลืมหมดเลยนะผมลืมหมดเลยว่า
จากการที่เราโดนแทงครั้งนั้นอ่ะ
ใช่ใช่พอผมมานั่งคำนวณเฮ้ยมึงเป็นหนี้กูวะเฮ้ยผมไม่ได้เป็น
รอ
ผมให้ไปแล้วไงโอเค
รอ
จบ
จบเลยคือสมองเรา
อ๋อแสดงว่าแผล
มัน
มันไปเลยก็คือ
มันคือ
รอ
ผมประมาณตัวเก็บหนี้ผมประมาณ3 ล้านกว่าใช่ใช่นี่โดนปอดเนี่ยโดนปอด
เกี่ยวกับบาดแผลที่โดนใช่ไหมบาดแผลที่โดนมันทำให้เราให้เราลืมอะไรเงี้ย
แผลที่โดนปอดเนี่ยทำให้ผมหายเพราะว่าเลือดมันออกเยอะ
เลือดแล้ว
อืม
ผมมาตายประมาณ3รอบนะ
รักษาตัวนาน
อืม
อุ้ย
พอโดนแทงเสร็จปุ๊บผมหยุดหายใจเลยแล้วเขาปั๊มผมขึ้นมาปั๊มขึ้นมาปั๊มขึ้นมาแล้วก็เอาไปตามไปเอาขึ้นรถด่วนเลยขึ้นรถเสร็จออกมาผมไปหลับคากลางรถอีกแม่งก็ปั๊มผมขึ้นมาอีกปั๊มขึ้นมาเสร็จ
อืม อืม ไอ้ CPR TVR อะไรนะอืม
ปุ๊บแล้ว แล้วก็พอถึงโรงพยาบาลเสร็จผมลืมตาแล้วเขาบอกถึงมือหมอแล้วถึงมือหมอแล้วหมอเย็บปอดเย็บอะไรเสร็จปุ๊บผมก็หลับเสร็จปั๊มผมขึ้นมาอีก3 เที่ยวนะวันนั้นคือวันนั้น3เที่ยวแล้วแล้วพอผมเย็บปอด
เออ เราก็ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหมเราไม่รู้ตัว
ก็ไม่รู้ตัวแต่คือแต่สติมันก็เริ่มคืนกลับมามันก็เริ่มลืมตาคุยได้แต่ใส่ท่ออยู่
อืม
อ๋อไม่น่าลืม
ผม เอ๊ะยังไงวะเหี้ยถามยังไงยังไงขาอะไรยังไง
อืม
เออ
<laughs> ถามหมอ
บอก หมอ ทำไมบอกทำไมขยับไม่ได้
เอออะไรไงอะไรยังไง
เขาบอกว่าเราเดินไม่ได้แล้วนะอ้าวโหเดินไม่ได้งานเข้าแล้วอยากตายเลยทีนี้อยากตายเลยบอกหมอไม่ต้องปั๊มผมนะ
โอ้ย อืม
ผมก็วางงานตัวเองหลายรอบนะ
อืม
แม่งไม่ตายหมอแม่งปั๊มอยู่นะผมแม่งคาใจยิบหาย
อืม
ขนาดผมวางงานตัวเองตายหลายรอบนะหยุดหายใจหลายรอบแล้วหมอแม่งยังปั๊มผมขึ้นมาวันนั้นมีผมโทรหาลูกน้องมาบอกว่าเอาแหนกให้ผมกิน3 เม็ด
แน่
แหนก
อืม
แต่ยังอยากจะกินแหนกอยู่ไงยังติดเมาอยู่ยังพัวพันกับเรื่องแหนกอยู่วันนั้นน่ะ
อืม อืมอืม
ลูกน้องเอามาที่โรงพยาบาลเลยผมตบเลยปุ๊บพักเดียวเสียงแม่งดังเลย แม่งอยู่หายใจ
อืม
หมอไม่มาแต่ผมอ้าปากแต่ท่ออีก
เออ
โอ้โหบอก
วันเดียวกันน่ะเหรอคะ
วันเดียวเลยผมบอกปล่อยผมไม่ตายแล้วบอกผมปล่อยผมไม่เจอบอกไม่ได้ไม่ได้หมอมีหน้าที่ช่วย
อืม ถึงมือหมอแล้วหมอปล่อยไม่ได้นะ
บอกว่าไม่เป็นไรไม่ บอกไม่เป็นไรไม่ตายก็ไม่เป็นไร
แล้วเขาบอกว่าช่วงเวลาชีวิตที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะตายเราจะอยากกลับมาไหม
โอ้ยผมว่าสบายนะหลับไปสบายเลย
หรอ
ผมหลับสบายเลยผมตื่นมาหมอบอกไปไหนมาบอกเอ้า ทำไมถามแบบนี้ก็เธอหยุดหายใจไปผมหมอปั๊มปั๊มมึงมาทำไม
อืม บอกหมออย่างนี้เหรอ
บอกหมอทีหลังไม่ต้องปั๊มผมนะเขาบอกไม่ได้
อืม เพราะว่าหลังจากที่เรารู้ว่าขาเรา
ใช่ใช่บอกผมรับไม่ได้แล้วผมอยากตายก็คือผมไม่อยากอยู่แล้วเดือดร้อนคนอื่นเขา
อืม
พออยู่แล้วมันลำบากคนอื่นเห็นแม่มานั่งเยี่ยมพ่อมานั่งเยี่ยมแม่มานั่งเยี่ยมลูกมาแบบว่านั่งเป้าไม่ต้องมาทำอะไรเลยเงี้ย
อืม
โหเรารู้สึกว่าวันนั้นหมอบอกว่าเดี๋ยวเข้าห้องผ่าตัดนะเข้าห้องผ่าตัดนะงดน้ำงดอาหารนะเราก็เลยโอเคงดน้ำงดอาหารพอเราจะเข้าห้องผ่าตัดเราหยิบกินเลยปุ๊บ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 
อืม บอกกูงดกูกิน
แอบเลยกูว่ากูกินเลยกินมองเสร็จปุ๊บหมอกินอะไรมาไหมหมอนัทพลกินอะไรมาไหมไม่ได้กินครับโอเควางยาสลบพอวางยาสลบแล้วเนี่ยหัวใจแม่งหยุดไปเลย
เออ อืม อืม
เหมือนว่าท่อเรารู้เลยว่าเวลากินปุ๊บเนี่ยอาหารมันไปฝังหลอดลม
อ๋อหาลม
เราวางงานแบบนี้
อืม
ไอ้เหี้ยตื่นมาหมอถามไปไหนมาเจออะไรไหมบอกเจออะไรหมอได้เลขอะไรมามั่งอ้าว
อืมถามเลขหวยอุ้ย
ถามเลขหวยกูอีกกูบอกว่าก็หลับไปสบายดีหมอทำไมหมอผมขึ้นมาไหมเขาบอกไม่ได้หลับไปหลายรอบเลยผมวางงานหลายรอบเลยหมอบอกเธอแพ้ยาสลบนะ
อืม <laughs> แพ้ยาสลบ
แพ้ยาสลบแต่จริง
หมอ
เออคำพูดหมอ
พูดถึงหมอก็ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกคือว่าจะให้คนไข้ตายหรืออะไรเนี่ยนักโทษตายคือว่าเขาเป็นอาชีพเขาไงเขาเป็นอาชีพเขาเรียกอะไร
ไม่ได้เขาเป็นคน ใช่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 มันเขาเรียกว่า
ไอ้นี่ใช่จรรยาบรรณของเขา
จรรยาบรรณ ของหมอแล้วถึงมือหมอแล้วต้องรักษาต้องช่วย
มึง
บรรยากาศแบบอบอุ่นมากนะคะ
ได้
<laughs>
เดี๋ยวนี้น้อง
ก่อน
นี่นะคะหลังจากที่เราถ่ายพี่แสนเสร็จเราก็มากินข้าวร้านนี้กัน
ร้านอาหารทะเลชนต้องบอกว่าวันนี้มีโชว์กระบองด้วยกระบองไฟยอดครับต้องบอกว่าการต้อนรับของทีมงานโพธิ์ดำ ประทับใจมากได้ถ่ายงานด้วยได้กินอาหารอร่อยอร่อย ข้างทะเลนั่งกินอยู่ริมหาดทราย
นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขา